ตัวเนื้องานสแตนเลสมันบางหรือเปล่าครับของทางร้านใช้บางหรือเปล่าลูกค้า
โอ้โห โอ้โห
นี่ให้ดู
นี่ที่เสียงดังไม่ใช่เพราะรังเครื่องมือนะเพราะมือน้องนิฟนั่นเองนะครับมือหนา
อุ้ยแข็งแรงจริงๆแข็งแรงจริงนี่
ยังไม่บุบ โอ้โหเห็นไหมน้องนิฟหุ่น
เห็นไหมไม่บูบเลยนี่
ไม่บุบเลยนะครับนะครับ
ไม่บูบเลย เวลาเปิดออกมาแล้วปุ๊บบานพับเนี่ยไม่ได้เปิดได้แค่นี้นะลูกค้านี่เปิดได้ขนาดนี้เลยนะ
นะครับ ร้อยแปดสิบองศานะครับ
เนี่ย ลูกค้ามันไม่ได้เปิดได้แค่นี้นะ
ใช
นี่
่
อย่างนี้เลยแล้วแข็งแรงจริงเราเชื่อม
ใช่ครับ
เราเชื่อมอย่างดีเลยเวลาเราไม่ใช้แล้วใช่ไหมเราต้องการจะเก็บของหรืออะไรอะเก็บเป็ดเรียบร้อย
อ่า อ่านะครับ
ด้านในมีสปริงตัวดึงกลับออกมาอัตโนมัตินี่
ครับ
มีสปริงอยู่ด้านในนะคะสามารถสั่งผลิตเป็นโลโก้ของตัวเองก็ได้
นี่ครับ ได้ครับ
ทุกรุ่นนะคะสำหรับลังเครื่องมือเราทำการแถมขาจับทุกไซส์
ใช่ทุกไซส์เลยครับทุกไซส์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ